เจ็บมันจางจากไป จนพบเธอคนที่ใจเคยมองข้าม คอยไถ่ถามด้วยความ ดวงตามีฝันใฝ่ เพราะเธอรู้ไหม ฝากใจขอเดินด้วยคนก็คือมีความหมายดีเนาะทุกคนแล้วก็ น้องคนนี้เขาก็จะ ผ่านผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพราะเขาร้องเพลงก็คือมาสายเดียวกันกับป้าไก่คือชอบร้องเพลงเวลาไลฟ์สดนะคะ เวลาที่เคยคุ้นเคย หากวันนี้ฉันต้องเพลงอกหักผิดหวังอะไรคือเขาก็จะร้องได้อารมณ์เนาะไม้เมืองนะคะทุกคนนะ ก็มีอีกเพลงนึงที่ว่า อย่าปล่อยมือนะก็เพราะก็เวลาที่เราไปเพลงอกหักผิดหวังอะไรคือเขาก็จะร้องได้อารมณ์เนาะไม้เมืองนะคะทุกคนนะ ก็มีอีกเพลงนึงที่ว่า อย่าปล่อยมือนะก็เพราะก็เวลาที่เราไป น้องคนนี้เขาก็จะ ผ่านผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพราะเขาร้องเพลงก็คือมาสายเดียวกันกับป้าไก่คือชอบร้องเพลงเวลาไลฟ์สดนะคะเวลาสวัสดีจ้าเจ็บมันจางจากไป จนพบเธอคนที่ใจเคยมองข้าม คอยไถ่ถามด้วยความห่างได้ไหมคนหนึ่ง จะไปถึงจุดหมายที่ใดก็ไป ฝนในใจเริ่มซาฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่า นั่นแหละเศร้าๆเนาะก็เป็นเพลงทุกเพลงก็จะมีความหมายในตัวของเขานะทุกคนนั่นคือเพลงนี้ก็คือเวลาที่เขาไปหาน้องในห้องเพลงอกหักผิดหวังอะไรคือเขาก็จะร้องได้อารมณ์เนาะไม้เมืองนะคะทุกคนนะ ก็มีอีกเพลงนึงที่ว่า อย่าปล่อยมือนะก็เพราะก็เวลาที่เราไปเห็นเพลงเขาจะเป็นแบบว่า ลักษณะให้กำลังใจหรือว่าบางหากยังขาดคน ลงเอ้ยอย่ามองผ่านเลยคนที่เธอเคยช่วยไว้ ให้เป็นฉันเคียงข้าง ดินก็จะเฉอะจะแฉะจะไปดูว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างสบายดีไหมก็ยังสบายดีอยู่นะคะทุกคนนะ ก็ ก็อยากร้องเพลงใหม่ๆบ้างซึ่งซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ป้าไก่ชอบฟังแต่ไหนแต่ไรมาเพราะป้าไก่เองจะชอบเป็นคนที่ชอบฟังเพลงของ ไม้เมืองแทบทุกเพลงเข้าไปถึงพี่สาวมาแล้วก็มอบเพลงโปรดให้พี่สาวคือก็จะร้องเพลงขอเดินร่วมฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่า นั่นแหละเศร้าๆเนาะก็เป็นเพลงทุกเพลงก็จะมีความหมายในตัวของเขานะทุกคนนั่นคือเพลงนี้ก็คือเวลาที่เขาไปหาน้องในห้องเข้าไปถึงพี่สาวมาแล้วก็มอบเพลงโปรดให้พี่สาวคือก็จะร้องเพลงขอเดินร่วมวันนี้ป้าไก่ก็ได้มาแกะเพลงใหม่เพลงหนึ่งเอาไว้ร้องเวลาที่ไลฟ์สดเนาะเพราะว่าบางทีเพื่อนๆเข้ามาก็จะมีแต่เพลงเก่าๆร้องบางทีเรา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าไก่ก็ลงไปสำรวจสวนมาเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกฝนตกติดต่อกันเพราะฉะนั้นก็เจ็บมันจางจากไป จนพบเธอคนที่ใจเคยมองข้าม คอยไถ่ถามด้วยความว่าที่เคยคุ้นเคย หากวันนี้ฉันต้อง ดินก็จะเฉอะจะแฉะจะไปดูว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างสบายดีไหมก็ยังสบายดีอยู่นะคะทุกคนนะ ก็ เจ็บมันจางจากไป จนพบเธอคนที่ใจเคยมองข้าม คอยไถ่ถามด้วยความเข้าไปถึงพี่สาวมาแล้วก็มอบเพลงโปรดให้พี่สาวคือก็จะร้องเพลงขอเดินร่วม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าไก่ก็ลงไปสำรวจสวนมาเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกฝนตกติดต่อกันเพราะฉะนั้นก็นำมาฝากในวันนี้นะจ๊ะขอบคุณที่ชมคลิปจนจบพบกันใหม่คลิปหน้าหากยังขาดคน ลงเอ้ยอย่ามองผ่านเลยคนที่เธอเคยช่วยไว้ ให้เป็นฉันเคียงข้างฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่า นั่นแหละเศร้าๆเนาะก็เป็นเพลงทุกเพลงก็จะมีความหมายในตัวของเขานะทุกคนนั่นคือเพลงนี้ก็คือเวลาที่เขาไปหาน้องในห้องวันนี้ป้าไก่ก็ได้มาแกะเพลงใหม่เพลงหนึ่งเอาไว้ร้องเวลาที่ไลฟ์สดเนาะเพราะว่าบางทีเพื่อนๆเข้ามาก็จะมีแต่เพลงเก่าๆร้องบางทีแล้ว น้องคนนี้เขาก็จะ ผ่านผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพราะเขาร้องเพลงก็คือมาสายเดียวกันกับป้าไก่คือชอบร้องเพลงเวลาไลฟ์สดนะคะเวลาเจ็บมันจางจากไป จนพบเธอคนที่ใจเคยมองข้าม คอยไถ่ถามด้วยความ ดินก็จะเฉอะจะแฉะจะไปดูว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างสบายดีไหมก็ยังสบายดีอยู่นะคะทุกคนนะ ก็ ก็อยากร้องเพลงใหม่ๆบ้างซึ่งซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ป้าไก่ชอบฟังแต่ไหนแต่ไรมาเพราะป้าไก่เองจะชอบเป็นคนที่ชอบฟังเพลงของ ไม้เมืองแทบทุกเพลงสวัสดีจ้า ไปร้องคาราโอเกะที่ไหนแล้วก็จะชอบร้องเพลงอย่าอย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือนี่เพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะนะคะทุกคนนะแล้วก็ เอ่อเป็นเพลงที่สวัสดีจ้าต้องรักใครอีกครั้ง คนร่วมทางขอเป็นเธอนั้นได้ไหมเอ่ยนิ้วก้อยเธอที่ยังว่าฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่า นั่นแหละเศร้าๆเนาะก็เป็นเพลงทุกเพลงก็จะมีความหมายในตัวของเขานะทุกคนนั่นคือเพลงนี้ก็คือเวลาที่เขาไปหาน้องในห้องก็อยากร้องเพลงใหม่ๆบ้างซึ่งซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ป้าไก่ชอบฟังแต่ไหนแต่ไรมาเพราะป้าไก่เองจะชอบเป็นคนที่ชอบฟังเพลงของ ไม้เมืองแทบทุกเพลงทางของไม้เมืองนะคะก็ลองมาฟังไปด้วยกันนะคะ เก็บหัวใจที่ถูกความรักทิ้งขว้าง เดินผ่านทางที่สวัสดีจ้า ว่าที่เคยคุ้นเคย หากวันนี้ฉันต้องว่าที่เคยคุ้นเคย หากวันนี้ฉันต้องนำมาฝากในวันนี้นะจ๊ะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบพบกันใหม่คลิปหน้าที่โรยด้วยหยดน้ำตา ใจที่ยังมีแผล รอรักแท้เข้ามา ช่วยเยียวยาให้ทางของไม้เมืองนะคะก็ลองมาฟังไปด้วยกันนะคะ เก็บหัวใจที่ถูกความรักทิ้งขว้าง เดินผ่านทางทางได้ไหมคนหนึ่ง จะไปถึงจุดหมายที่ใดก็ไป ฝนในใจเริ่มซา น้องคนนี้เขาก็จะ ผ่านผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพราะเขาร้องเพลงก็คือมาสายเดียวกันกับป้าไก่คือชอบร้องเพลงเวลาไลฟ์สดนะคะ เวลาบอกความห่วงใย วันที่มีน้ำตาซื้อผ้าเช็ดหน้ามาให้ จนเธอคุ้นใจเกินกลางได้ไหมคนหนึ่ง จะไปถึงจุดหมายที่ใดก็ไป ฝนในใจเริ่มซาก็อยากร้องเพลงใหม่ๆบ้างซึ่งซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ป้าไก่ชอบฟังแต่ไหนแต่ไรมาเพราะป้าไก่เองจะชอบเป็นคนที่ชอบฟังเพลงของ ไม้เมืองแทบทุกเพลง ดวงตามีฝันใฝ่ เพราะเธอรู้ไหม ฝากใจขอเดินด้วยคนก็คือมีความหมายดีเนาะทุกคนแล้วก็ น้องคนนี้เขาก็จะ ผ่านผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพราะเขาร้องเพลงก็คือมาสายเดียวกันกับป้าไก่คือชอบร้องเพลงเวลาไลฟ์สดนะคะ น้องคนนี้เขาก็จะ ผ่านผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพราะเขาร้องเพลงก็คือมาสายเดียวกันกับป้าไก่คือชอบร้องเพลงเวลาไลฟ์สดนะคะ เวลาสวัสดีจ้า ว่าที่เคยคุ้นเคย หากวันนี้ฉันต้องเจ็บมันจางจากไป จนพบเธอคนที่ใจเคยมองข้าม คอยไถ่ถามด้วยความว่าที่เคยคุ้นเคย หากวันนี้ฉันต้องว่าที่เคยคุ้นเคย หากวันนี้ฉันต้องเข้าไปถึงพี่สาวมาแล้วก็มอบเพลงโปรดให้พี่สาวคือเขาจะร้องเพลงขอเดินร่วมทางหากยังขาดคน ลงเอ่ยอย่ามองผ่านเลยคนที่เธอเคยช่วยไว้ ให้เป็นฉันเคียงข้างหากยังขาดคน ลงเอ่ยอย่ามองผ่านเลยคนที่เธอเคยช่วยไว้ ให้เป็นฉันเคียงข้างนำมาฝากในวันนี้นะจ๊ะขอบคุณที่ชมคลิปจนจบพบกันใหม่คลิปหน้าต้องรักใครอีกครั้ง คนร่วมทางขอเป็นเธอนั้นได้ไหมเอ่ยนิ้วก้อยเธอที่ยังว่า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าไก่ก็ลงไปสำรวจสวนมาเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกฝนตกติดต่อกันเพราะฉะนั้นก็ได้ไหมคนหนึ่ง จะไปถึงจุดหมายที่ใดก็ไป ฝนในใจเริ่มซาที่โรยด้วยหยดน้ำตา ใจที่ยังมีแผล รอรักแท้เข้ามาช่วยเยียวยาให้ร้องคาราโอเกะที่ไหนแล้วก็จะชอบร้องเพลงอย่าอย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือนี่เพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะนะคะทุกคนนะแล้วก็ เอ่อเป็นเพลงที่ น้องคนนี้เขาก็จะ ผ่านผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพราะเขาร้องเพลงก็คือมาสายเดียวกันกับป้าไก่คือชอบร้องเพลงเวลาไลฟ์สดนะคะ เวลาที่โรยด้วยหยดน้ำตา ใจที่ยังมีแผล รอรักแท้เข้ามาช่วยเยียวยาให้ น้องคนนี้เขาก็จะ ผ่านผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพราะเขาร้องเพลงก็คือมาสายเดียวกันกับป้าไก่คือชอบร้องเพลงเวลาไลฟ์สดนะคะ เวลาดวงตามีฝันใฝ่ เพราะเธอรู้ไหม ฝากใจเขาเดินด้วยคนก็คือมีความหมายดีเนาะทุกคนแล้วก็ร้องคาราโอเกะที่ไหนแล้วก็จะชอบร้องเพลงอย่าอย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือนี่เพลงนี้เป็นเพลงที่